ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดี FC ทุกๆคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาวันนี้ มาเบิ่งอีหยังพี่น้อง เนาะมาดู อะไรครับ เนาะเห็นไหม โอ้พี่น้อง รถปู่ฤาษีครับผมเนาะ รถปู่ฤาษีพี่น้อง บ่รู้ว่าไปปะทะอิหยังมาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขี่ไปขี่มาได้ยินข่าวว่า ต่ำกับรถพ่วงปะทะกับรถพ่วงพี่น้องเนาะแต่ว่าปู่ฤาษีบ่เป็นหยัง เนาะพี่น้องเนาะ ดูเลขทะเบียนหน่อยสิ เนาะ เอาไปฟังนำกันว่าเป็นจังไดที่ไปที่มา ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีวังจอกหลอกเนี่ยจะเข้าไปหาเลยนะ
ครับผม
ยามกลับมาจาก พอดีก็ มหาเฮงโทรบอกฮะใช่เนาะ
ครับ
ว่าอยู่นะ
ก
อืม
็โทรมาวันนี้แหละพ่อเพราะว่า
แม่นแม่นแม่นเสียงมหาเฮงโทรมาเลยรับอายุ
อืม
ก็กำลัง
เอาเพิ่งขึ้นนี่เหรอเลขน่ะ
ฮะ
พ่อเพิ่งเห็นขึ้นนี่เหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ก่อนมหาเฮงจะโทรมาเนี่ย
โอ้
นางคิด
อ่า
ทำไงเนาะว่างั้น
อ่า
คิด เขียนให้ประทับใจปู่เนี่ย
เออ
เสีย
อืม
ครับผม
อืม
ตัวสวยๆหล่อๆเลยล่ะ
เออ
รอ
เออ
เลขหนึ่งเหมือนกับเจ้าของยืนตัวตรงดิ่งเนี่ย
อ่า
<chuckles>
แต่ไม่เลี้ยงลงมานะ
ฮะ
มันจะตรงเลย
อืม
โอ้
จะตรงแบบนี้
อืม
มันไม่โค้ง
อืม อืม มันไม่โค้ง
มา เอาโฉนดมา
เดี๋ยวเอาสีแดงก่อน
อ่า
โอ้สีแดง
อืม
ครับ ต้องใส่สีให้มันสวยๆหน่อย
ก็คือนั่งอยู่ดีๆเห็นลอยลงมาเลย
นั่งอยู่ดีๆมีสมาธิจิตหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
หลับตาลง
อืม
โอ้
มาแล้วเหรอ
อ่า
แต่ก็วงเล็บเนาะ
ไหนเหรอปู่
อืม
ตามลัทธิมันบ่ค่อยมักที่เลขลักษณะนี้
อืม
อย่างที่เราเคยคุยกันนั่นน่ะ
ส่วนตัวคือไม่ชอบ
โอ้บ่มีในสมองเลย
โอ้แต่บังเอิญเห็น
เห็นอย่างนี้
อืม
คิดว่าจะ ถ้ามันจะเป็นเลขให้มันเป็นตัวนั้นให้มันเกิด
ครับ
อย่าเป็นตัวอย่างนี้นะ
อืม
มีแต่สองตัวเป็นพ่อ
อืม
ก็ยังว่ายกมาเนี่ย
อืม
ล
พิจารณาดู
องที่แข็งด้วย
ครับผม
แผ่นพื้น
เอาที่แข็งลอง
มีบ่
อืม
เอาที่แข็งมาลองหน่อยอันนี้มันอ่อน
นี่เด้แข็งก็ได้แข็งอยู่ที่ดิน
แข็งไปเสียบไว้ขี้ดิน
อืม
มานี่ก็
ถ้าจำว่าผิด
อืม
บานครบ
แต่ว่าจำผิดนะเพราะว่า
เป็นลักษณะไหนนะครับเนาะโค้งยังกับสายรุ้งหรือเปล่าถ้าสายรุ้งนี่มีเกล็ดสีนะครับพี่ซีครับ
อืม
อืม
นั่น
อืม
เปรียบเทียบนะ
นี่เขาว่าเสียจริงๆ
อืม
<laughs>
ถู
ถูกโอ้
กแล้ว
ครับผม
กำลังจะบอกว่ามันจะมีเจ็ดสีสายรุ้ง
อ้าว
อืม
เลยไปเดาถูกจริงๆ
อืม
โอ้ยเดาของแท้เลย
อืม อืม
อืม อ้าว ปู มนต์เด้อปู่เด้อ เอาปู่น้องปู่จะเขียนให้ครับผมเนาะส่งท้ายปี
ยังนี่ปู่ เรียบร้อยแล้วปู่เขียนเลยปู่
เอาเราแล้วครับปู่
เอาไหมบ่ปู่หนาไหมบ่ปู่
เอาแล้วเราแล้ว หาไหมวะเอาแผ่นไหมปู่แผ่นไหม
หนาไหมหนาไหมบ่ปู่เอา นี่
เอาเต็มๆเลยปู่เด้อครับ
เต็มเลยบาน ใจได้แล้วบาน
ครับที่บัตร
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้
เบิ่งเอาบันพี่น้อง
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
ปู่ฤาษีวังจอกหลอก
อืม ตามตึงกลางวันแสกๆมันอยู่จังซั่นบ่
อืม
โอ
โอ
โอ้
้
้
ครับพี่ครับ
เอา
เป็นตัวนี้ครับ
สองตัวบ่ปู่ สองตัวมีไหมปู่917ไปแล้ว ไปซ้ำนี่
โอ้
ในซัมนี่ครับพี่ครับสามตัวเอาแล้วครับ
อืม
มาพี่น้อง
ไปตัดสองตัวด้วยพี่น้องด้วย
มากลางวันแสก
อืม
ครับผม
อืม
ๆปู่มาแล้วครับผมเนาะ
มากลางวันแสกๆเลขลอยมาสามตัวแดงจึงๆ
อืม
อืม
ครับพี่ครับ
917พี่น้อง
โอ้ปู่มาเขียนให้สดๆเลยพี่น้อง
อืม
เนาะ
แค่นี้นะ ปึ๊บมา
อืม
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 สามตัวลอยมาแดงจริงๆหยุดยึกต่อหน้าเลย
โอ้ อืม เออ โอ้ สามตัววงกลมไว้เลย
วงกลมไปเลย
โอ้พี่น้อง อืม
อันนี้ลายมือปูด้วยครับ FC ครับ
อ่า
ของแท้
อืม
ของแท้ของแท้เอา
เป็นยังไงระบาดนี่
เห็นบ่ FC ครับ
เป็นไหม
แต่ว่าไม่มีเลขสี่นะปู่ที่เขียนให้นี่มีแต่มีเก้ามีหนึ่ง มีเจ็ด สี่บ่มี ตอนเพิ่นลอยมามีเลขสี่
เอออันนั้นลอยลงมา
อืม
นั่งแต่ว่าอันนี้ปู่มาเอง
เออ อันนี้บ่มีเลขสี่เด้อพี่น้อง
ค่อยเขียน
อันนั้นสองตัว
อ่า
โอ้เหรอ
อันนี้สามตัว
อ่า
โอ้เจ้าคือฉลาดแท้
โอ้
เออ
อ่า
สุดยอดเลย
อ๋อที่สามตัว
ครับผม
อ่า
สามตัวนี้จะไม่มีสี่
โอ
อืม้
เพิ่งถึงบางอ้อ
ครับ
อืม
โอ้สามตัวไม่มีสี่
ครับผม
โอ้
สี่ไม่มา
สี่
วะ
ไม่รู้
เออ
<laughs> คือมันไม่มีสี่ตัว
เออเอาปู่มาเขียนให้เก้า
ครับ
เขียนหนึ่ง เลขเจ็ดด้วยใต้
อืม
9 1ที่ลอยมาเห็นแรกๆเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
บาดนี้ลุงกินน้ำมีเจ็ดสี
โอ
โค้งครับผม้
คิดแค่นี้
ครับผมคิดแค่นี้
โอ
เลยเป็นที่มานี่เหรอ
้
เลยเป็นที่มาสามตัวบน
อ
อืมื
ม
4151เป็น อาจจะเป็นล่างได้
อ่า
นะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าโค้งลงมา
โค้งลงมาครับพี่โค้งลงมาดิ
อ่า อ
9ขึ้นก้อนบ่ล่ะ
ืมอืม
อืม
9
เก้าขึ้นก่อนเนาะ
โค้งลงมาปุ๊บ
อืม
อืม
บาทนี่เบิ้งซุ่มโค้งลงครับอีซี่ครับ
อืม
นั่นเห็นบ่โค้งลงแล้วครับอีซี่บาทนี้
อ่า เออ
อันนี้โค้งลงนะครับเด้อ
เอาเออโค้งลง
อืม
ครับผม
อ๋อมีสามตัวสองตัวเหรออาจารย์สมัย
อืม
มีสามตัวสองตัว
อืม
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 91ก็ตัวเดิมอยู่เนาะ
ครับผมตัวเดิมอยู่
โอ้ 91ถือว่าย้ำให้
ย้ำให้ ที่เจ็ดนี่เพราะอะไรเพราะมีลุงกินน้ำ
อื
นะครับเนาะเอา FC ครับเอาเบิ้งจะจะบัดนี่
ม อืม
อืม
เอาหันบ่จะปันใด
อืม
อืม
เบิ้งสองตัวแล้วโอ้เบิ้งสามตัวแล้วเบิ้งสองตัวครับ FC
917เลย 791นี่เลย
อืม
เอาหมุนได้ครับ FC ครับ
อ่า
หกที่นั่งเหรอ
หมุนได้หกที่นั่งครับ FC ครับ
หกที่นั่ง
เปิดประตูหกบานเจอรถครับ
อืม
FC ครับ นะครับเนาะ เอา
แต่รอบนี้เขียนเลยดิ
เขียนเหรอปู่
อืมเขียน
อืม
รอบนี้บ่ๆเลยปูเขียนเลย
หุนหวยขั้นเขียวเลยนั่นบึ้มบึ้มมานี่นะ
อืม อืม
ขั้นแขวว่าสันว่า
อืม
เอามาสี่เป็นว่า
น้ำลายเหนียวติดข้อว่าสัน
อืม
เออ
เขียนรถว่าสันว่า
เอาพี่น้องแคปภาพนะคะแนวทางปู่ฤาษีวัง
ครับแคปภาพไว้นะครับ FC ครับ
941 951นี่
จอกหลอก
อ่า
เฮงเฮงเฮงนะค
941 951นี่
ครับ
ะ
มาแต่แรกนี่
โอ้ค่ะ
โอ้มาแต่แรกเลยผมปู
ไม่พูดถึงถามพูดดูนี่
อืม
ครับผม
อืม
อืม
ปูดูมาตั้งแต่แรกเลยมาก่อนเลย
อืม
บาทนี่สามตัวมาทีหลัง
อืม
อืม
แต่91มันก็ตัวเดียวกันอยู่เนาะ
ครับผมตัวเดียวกันอยู่
อืม ถือว่าน้อยลงมาอีก
น้อยลงมาอีก
ก็อย่าลืม 9197เนาะ
คนงบน้อยครับพี่ครับ สำหรับ
สามตัวอย่าลืมตัดเนาะ
ครับผม ถ้าลืมตัดเอา
อืม
ครับ
9197หรือว่า71ก็ได้
ครับหมุนไปอยู่หันแล้วครับพี่ครับ
อ่า
719 917
อ่า
179 197 แล้วก็971 917ตัวเก่านะครับ
อืม อืม
FC ครับงวดที่แล้วตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
อืม
คนลมในระนาด
อ
ดังเลย
ดังเลย
ดั
ืม
เนี่ย
งสนั่นเลย
งวดที่แล้ว
อืม
เนี่ยนะ
ครับผม17 นี่แหละ
อืม
บ่ออกตัวเนาะ
บ่ออกซ้ำ
อืม
อืม
มันสิมาออกงวดนี้
อืม
อืม
โอ้
อืม
แต่ปู่ฝันไหมนี่2-3 วันมานี่
เอ้า
เออลืมถามเรื่อง
ถ้าว่าก็ฝันนี่ฝันอยู่
ฝันบ่ปู่
ฮะ
ฝัน
มันจะบอกเป็นหลายแง่หลายมุมเธอบอกบ่เกี่ยวกันเนาะ
ยังอีกแล้วบัดนี้ปู่
โอ้ครับผมฝันก็คือ
โอ้ฝัน
อันฝันคือฝัน
ฝันนี่ครับ
หาฝันสู่
ครับผม
ถ้าฝันแม่นก็ถูก
FC ฟัง
ครับผม
ค่ะ
ถ้าฝันบ่แม่นคือผิดเนาะ
ครับแมนอีหลีครับผม
อืม
อืม
เพื่อ
อืม
จะได้มีเงินเขาดาวบ้างเนาะ
โอ
แมนครับ
ใกล้
้
โอ้แมนอีหลีอะวันที่30วันที่
ปีใหม่ละ
อืม
31ไปเขาดาวเลย
เขาดาวเลย
อืมได้ค่าน้ำมันแล้วไปเลย
ชัยโยเลยบัดนี้
โอ้ยครับผมมือแรกนี่ก็สิใช้
อืม
เดินง่ายๆเลย
โยอีกอยู่มือแรกนี่ อืม
คือนกเป็ด
อืม
อืมฝันเห็นนกเป็ด
แต่ ตัวใหญ่อยู่
ครับ
แต่เก่าแต่แก่ตั้งแต่สมัยมาอยู่นี่ใหม่ๆมันมาไข่อยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้
ตรงที่อยู่น่ะ
ครับ
มันเป็นป่า
อืม
แล้วก็เป็นใบไม้ใบกุงเนาะใบใหญ่เนาะมันไข่
อืมครับ อืม
เต็มหลัง
โอ้
ไข่นกเป็ด
ครับ
แต่ว่าเรื่องอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็นเขาที่บ้านนี่
โอ้
ฝันเห็นนกเป็ด
ฝันเห็นนกเป็ดตัวเดิม
ตัวเดิมมันน่ะ
อื
อืม
ม
บาดนี้ได้มัดขามันล่ามมันไว้
โอ้
ว่า บ่อยากอยู่นำดีนัก
เออ
อืม
เอาให้อยู่ซะเลย
ให้อยู่เลย
โอ
อืม
เอาเชือกมาล่าม
้
อืม
ไอ้เขาเรียกว่าขามันนะสองข้างนะ
อืม
บินมาได้หมดโอกาสเลย
เออ
อืม
โอ้มัดขามัน
ทำท่าจะบิน
โอ้มัดใส่ดินเอาไว้เลย
มัดขาไว้
เอา
มัดขาล่ามมันก็ควายนี่แหละ
โอ
อ่า
โอ้มันก็บิน
้
อ่าแต่ไปไม่ได้
ตกลงมาคือเก่า
โอ
อื้ ม
โอ
เฮ้อ บ่อ้ยากอยู่ดีบ่อยากจะหนีจากกันทำไม
อืม
เออ
เออ
แต่ตัวที่เคยอยู่นี่น่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ อันนี้พูดถึงในอดีตเนาะหลายปีละ
ครับ
อืม
ครับผมอืม
อืม
อืม อันนี้คือความฝันนะพี่น้องเด้อ
อันนี้พวกความฝันครับผม
อันนี้ความฝัน
อืม
ครับ
แต่ก็นกตัวนี้ก็เคยมาอยู่ด้วยกันเอ
นก
อ
เดน่ะ
เป็ด
นกืเป็ด
ม
คือเป็นเรื่องจริงตั้งแต่
เรื่องจริงในอดีตละ
ครับในอดีต
หลายปีละ
ครับผม
อืม
10-20 กว่าปีละ
โอ
อืม
อื้ ม
หนึ่งศตวรรษ
แต่ตัวนี้ก็เคยอยู่ที่นี่ก็
อ่า
อืม
เคยเห็นกันอยู่
อืม
มันเชื่องคนน่ะนะ
มันบ่ย้านคน
อ๋อ
บ่ย่านพ่อเราก็บอกฆ่าบ่ทำลายมันเนาะ
ครับ อืมมีแต่เอาข้าวให้มันกิน
มันก็เลย มันก็อยู่ด้วยกันนั่นนะมันก็ไข่
อืมอืม
อืม
โหเนาะไข่ใหญ่เนาะ
ไข่เป็ด
อืมโอ้ไข่ไข่ครับผม
ไข่
อืม
ทีนี้ก็เลยมามัดขาเมื่อคืนก่อนนั่นแหละคืนวันพระน่ะ
อืม
อ๋อ
ได้มัดขาไว้
อืม
มัดไว้มันอยู่แล้วบ่ปู่นกเป็ดนี่
ข้างหนึ่ง นี่แหละยังว่าเฮ้ย ไม่อยากจะบินหนีนักหนาอยากไปดีล่ามก็ได้มัด
อืม
อืม
จับมันก็ให้จับอยู่
เออ
จับขานก
ครับ แบบขาเดียวเหรอ
จับขาเดียว
เอา
จับขานก
อืม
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 ก็ปู่เลยมั่นใจละที่นั่งนี่ว่ามีหนึ่ง
มั่นใจให้อยู่ปู มี
ครับผม
อื
หนึ่ง
ก็มัดไว้
ม
มีหนึ่งแ
ขาเดียว
โอ
ต่ตรง้นี้ไม่รู้จักนะ
เออ
บอกประกัน
โอ
เออ
แต่ตัวนี้ประกันเลย
้ อ่า
โอ้
หนึ่งนี่ประกันเลย
ประกันเลย
ครับผม
อืม
ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีหรือที่ไลฟ์สด
อ่า
ครับผม
ทุกช่องนะ
ครับ
ทั้งเสียสวัยด้วย
ครับ
อืม
ก็ ให้ติดหนึ่งโอเค
อ
ติดหนึ่ง
ครับ
ืม
ติดหนึ่ง
อืม
91 41 51
อันนี้รุ้งกินน้ำ
โอ
ครับ
้
อืม
จะมาโค้ง
ลุงกินน้ำ ลุงกินน้ำโค้ง
แต่อันนี้มันคนละคนกันเด้อนี่
อ่า
ครับ อันนี้ปู
อืม
อันนี้คนละคน
อันนี้ อันนี้ปูมา
ครับปูมา
อืมโอ้ เอาอันนี้ปูมาเขียนให้จังๆ
ครับผม ครับ
อันนี้คนละคนนะ
อ่า ครับผม
ครับผม
คนละคน
เอานกเป็ดนี่ยังไม่81ที
อ่า อืม
ฮะ
นกเป็ดยังไม่81โอ้นกเป็ดนก
อืม
อ่า
นี่ไม่หก
วิหก
แต่ว่ามันเป็นเป็ดเนี่ย
นะ
มันเป็นวิหกสิ
มันเป็นวิหก
อืม
ไม่แน่นะ6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม ครับสำหรับโค้งสุดท้ายมาด่วนๆเช้าวันหวยออกได้เพียงเด้อของปู่ฤาษีครับผมฝากทางช่องมา ก็คือ 9080 เนาะพี่น้องเนาะฝากตอน FC ส่งขายปีเก่าตอนรับปีใหม่น้ำกัน อย่าลืมครับผมสำหรับของปู่ฤาษีให้มาโค้งสุดท้าย เช้าวันหวยออกครับ 9080 ครับ